พระเจ้าใส่ใจผมจริงๆหรือเปล่า บทความโดย ราเฟลจาง ต้นฉบับภาษาอังกฤษจาก วาย เอ็ม ไอ ถ้ามันสำคัญสำหรับคุณ มันก็สำคัญสำหรับพระเจ้า ผมอ่านข้อความนี้จากแม่เหล็กติดตู้เย็นของเพื่อน ตอนแรกที่ผมได้อ่านถ้อยคำเหล่านี้ที่บ้านเพื่อนเมื่อหลายปีก่อน ผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่ทำให้รู้สึกดี แต่อย่างไรก็ตามในขณะที่ผมปล้ำสู้กับความหวังที่ไม่ประสบผล และความผิดหวังที่มีต่อพระเจ้า ผมก็เริ่มจะตั้งคำถามกับประโยคนี้อย่างจริงจัง เมื่อผมอายุยังน้อย ผมต่อสู้อยู่กับปัญหาเรื่องความเหงา และอยากจะมีความสัมพันธ์แบบหนุ่มสาวอย่างมาก ผมอธิษฐานเกี่ยวกับเรื่องนี้บ่อยครั้ง แต่ปีแล้วปีเล่า พระเจ้าก็ดูเหมือนจะไม่ตอบคำอธิษฐานของผมเสียที ไม่นานหลังจากนั้นผมก็สงสัยว่าพระเจ้าทรงใส่ใจในสิ่งที่สำคัญสำหรับผมหรือเปล่า จะว่าไปแล้ว พระองค์ทรงให้เวลากับคนอย่างผมไปทำไม หากเปรียบเทียบกับแผนการอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ตัวผมและความปรารถนาเรื่องการมีแฟนของผม คงเป็นเรื่องที่ไม่สำคัญเลยในสายพระเนตรของพระองค์เลย ผมรู้ว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้สร้างสรรพสิ่ง พระองค์ทรงยิ่งใหญ่ เต็มไปด้วยสง่าราศีทรงเป็นนิรันดร์และทรงงดงาม พระองค์ทรงเป็นจอมราชาและจอมเจ้านายประเสริฐกว่าสิ่งใดๆทั้งปวง แต่ผมซึ่งมาจากผงคลีดินและจะกลับไปเป็นผงคลีดิน เป็นเหมือนหญ้าที่จะเหี่ยวแห้งไปอย่างรวดเร็ว ทำไมพระเจ้าจะต้องใส่ใจผมและความปรารถนาของผมด้วยล่ะ อย่างไรก็ตาม ท่ามกลางความสงสัยและการต่อสู้ดิ้นรน พระคัมภีร์ข้อโปรดของผมในพระธรรมโยนาก็ผุดขึ้นมาอยู่เสมอ เหมือนกับพระวิญญาณบริสุทธิ์อยากจะบอกอะไรบางอย่างกับผม ในข้อความตอนท้ายของพระธรรมเล่มนี้ พระเจ้าตรัสถามโยนาว่า ไม่สมควรหรือที่เราจะห่วงใยนีนะเวนครใหญ่นั้น ซึ่งมีพลเมืองมากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น คน ผู้ไม่ทราบว่าข้างไหนมือขวาข้างไหนมือซ้าย และมีสัตว์เลี้ยงจำนวนมากด้วย โยนา บทที่สี่ ข้อที่สิบเอ็ด พระเจ้าไม่เพียงแต่ทรงสนใจในเรื่องใหญ่ๆ หรือเรื่องที่สำคัญสำคัญเท่านั้น พระองค์ยังทรงสนใจเรื่องที่คนส่วนใหญ่คิดว่าเป็นเรื่องที่ไม่สำคัญด้วย เช่น ชีวิตของสัตว์ มันทำให้ผมคิดว่าบางทีพระเจ้าก็อาจสนใจสิ่งเล็กน้อยด้วยจริงๆ ตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมาที่ผมได้อ่านพระคัมภีร์ ผมก็เริ่มจะมองหาตัวอย่างที่พระเจ้าทรงใส่ใจสิ่งเล็กน้อย พระเจ้าทรงใส่ใจดวงดาวทุกดวง คุณรู้หรือเปล่าว่า พระเจ้าไม่เพียงแค่ตัดสินใจว่าควรจะมีดาวกี่ดวงในจักรวาล แต่พระองค์ยังทรงเรียกดาวแต่ละดวงตามชื่อของมันด้วย สดุดี บทที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ข้อ สี่ อิสยาห์ บทที่ สี่สิบ ข้อ ยี่สิบหก ราวกับว่าในขณะที่พระองค์ทรงสร้างดาวแต่ละดวงขึ้นนั้น พระเจ้าประทานความสนใจเป็นพิเศษให้กับดวงดาวทุกดวง ทรงตั้งชื่อให้ดาวแต่ละดวง และทรงแนะนำทุกดวงให้โลกได้รู้จัก ท่านี้เป็นความสนใจที่พระเจ้าทรงทุ่มเทให้กับบรรดาดวงดาว แล้วความสนใจใกล้ชิดที่เปี่ยมไปด้วยความรัก ซึ่งพระเจ้าทรงมีให้เราล่ะจะขนาดไหน พระคัมภีร์บอกกับเราว่า พระเจ้าจะประทานคำปรึกษาแก่เรา และทรงเฝ้าดูเราอยู่ สดุดี บทที่ สามสิบสอง ข้อ แปด จะอย่างไรก็ตาม พระบิดาได้ทรงเลือกเราแต่ละคนอย่างเจาะจงให้เป็นบุตรของพระองค์ เพื่อที่เราจะถูกเรียกชื่อโดยพระนามของพระองค์ หนึ่ง ยอห์น บทที่ สาม ข้อ หนึ่ง ช่างเป็นความสุขใจที่เกินจินตนาการและเป็นเกียรติที่ไม่คิดไม่ฝันจริงๆ พระเจ้าทรงใส่ใจสรรพสิ่งและพืชพันธุ์ พระเยซูทรงเตือนใจเราในมัทธิวบทที่ สิบ ข้อ ยี่สิบเก้า ว่า นกกระจาบสองตัว เขาขายหนึ่งอาซารีอันไม่ใช่หรือ แต่ถ้าพระบิดาของท่านไม่โปรด นกเหล่านั้นจะไม่ตกลงถึงดินแม้แต่ตัวเดียว ที่จริงพระเจ้าประทานความสนใจให้แม้แต่นกตัวเล็กๆ พระองค์ทรงใส่ใจในความเป็นตายของพวกมันทุกตัว พระเยซูยังทรงยืนยันกับเราอีกครั้งในมัทธิวบทที่ สิบ ข้อ สามสิบเอ็ด ว่า เพราะฉะนั้นอย่ากลัวเลย พวกท่านก็ประเสริฐกว่านกกระจาบหลายตัว หากพระเจ้าทรงใส่ใจมากที่จะเลี้ยงดู และดูแลแม้แต่สัตว์ที่ไม่ได้มีความสำคัญใดๆ พระเจ้าจะทรงดูแลเรามากกว่านั้นสักเท่าไหร่ ยิ่งกว่านั้นพระเจ้ายังทรงตกแต่งบรรดาดอกไม้ในทุ่งอย่างงดงาม ยิ่งกว่ากษัตริย์ซาโลมอน เมื่อทรงบริบูรณ์ด้วยศักดิ์ศรีเสียอีก มัทธิว บทที่ หก ข้อ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า แม้ขณะที่ผมอาจรู้สึกตัวเองเหมือนผงคลีดินอันต่ำต้อย หรือต้นหญ้าที่เดี๋ยวเหี่ยวแห้งตายไป ผมยังรู้สึกอุ่นใจได้ความคิดที่ว่า ถ้าพระเจ้าสามารถทำให้ต้นหญ้าในทุ่งงดงามได้เช่นนั้น แม้ว่าพวกมันจะเป็นอยู่วันนี้ และรุ่งขึ้นต้องทิ้งในเตาไฟ แน่นอนว่าพระองค์จะทรงเลี้ยงดูผมเป็นอย่างดีเช่นกัน พระเจ้าทรงใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ คุณเคยรู้หรือเปล่าว่าพระเจ้าทรงทำเสื้อผ้าให้อดัมและเอวา หลังจากที่อดัมและเอวาทำบาปต่อพระเจ้า พวกเขาก็ได้ปกปิดตัวเองด้วยใบมะเดื่อ เพราะว่าอายที่ตนเองเปลือยกายอยู่ ปฐมกาล บทที่สามข้อเจ็ด อย่างไรก็ตาม เครื่องปกปิดกายของพวกเขาคงไม่ดีพอเป็นแน่ เพราะว่าหลังจากนั้น พระเจ้าทรงทำเสื้อด้วยหนังสัตว์ มอบให้อดัมและภรรยาของเขาสวมปกปิดกาย ปฐมกาลบทที่สามข้อที่ยี่สิบเอ็ด ถึงแม้ว่าพระเจ้าทรงขับไล่อดัมและเอวาออกจากสวนเอเดนเพราะความผิดบาปของพวกเขา แต่พระองค์ก็ยังทรงจัดเตรียมสิ่งที่แข็งแรงทนทานไว้ให้พวกเขาใช้ปกปิดร่างกายตนเอง และพระองค์จะไม่ทรงจัดเตรียมสิ่งที่แข็งแรงทนทานไว้ให้พวกเราในวันนี้หรือ เมื่อพระเจ้าทรงนำชนชาติอิสราเอลในถิ่นทุรกันดารตลอด สี่สิบ ปี พระองค์ทรงเลี้ยงดูเขาทั้งหลายในถิ่นทุรกันดาร สี่สิบ ปี และเขาไม่ขาดสิ่งใดเลย ถึงจุดที่พระองค์ทรงมั่นใจได้ว่า เสื้อผ้าของเขาไม่ขาดวิ่น และเท้าของเขาไม่ได้บวม เนหามี บทที่เก้าข้อที่ยี่สิบเอ็ด ในทุกๆวัน พระเจ้าทรงปกป้องร่างกายของพวกเขาจากสิ่งรอบข้างและปกป้องไม่ให้เท้าของเขาบวม เฉลยธรรมบัญญัติ บทที่แปดข้อสี่ บทที่ยี่สิบเก้าข้อห้า แล้วพระองค์จะไม่ทรงสนใจและจัดการสิ่งที่เราเป็นกังวลในแต่ละวันหรอกหรือ พระเจ้าทรงใส่ใจสิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิตเรา พระเจ้าทรงมีฤทธานุภาพ และทรงสมควรได้รับการเทิดทูนทั้งสิ้นทั้งปวง จากชีวิตของผม แต่ผมยังตระหนักอีกว่า พระองค์ยังเป็นพระเจ้าที่ทรงละเอียดละออและใส่ใจในทุกรายละเอียด แม้แต่สิ่งที่เล็กน้อยที่สุดในชีวิตของผมด้วย พระองค์ทรงนับจำนวนเส้นผมบนศีรษะของผม มัทธิวบทที่สิบ ข้อ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด ผมชอบจินตนาการถึงภาพที่พระเจ้าทรงลูบศีรษะของผมอย่างอ่อนโยน แล้วค่อยๆนับเส้นผมของผมทีละเส้น พระเจ้าทรงรู้จักผมอย่างลึกซึ้ง และทรงรักผมมากถึงขนาดนั้น พระองค์ทรงรับรู้ถึงความทุกข์ยากของผม และทรงเก็บทุกหยดน้ำตาของผมใส่ขวดของพระองค์ไว้ สดุดีบทที่ห้าสิบหกข้อแปด พระเจ้าทรงใส่ใจสิ่งที่ผมใส่ใจ พระองค์ทรงใส่ใจทุกอย่างที่ผมกังวล และในวันหนึ่ง พระเจ้าทรงเช็ดน้ำตาทุกๆหยดจากตาของผม วิวรณ์บทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อ สี่ พระเจ้าทรงบอกเราว่า อย่ากระวนกระวายในสิ่งใดๆเลย แต่จงทูลพระเจ้าให้ทรงทราบทุกสิ่ง ที่พวกท่านขอโดยการอธิษฐานและการวิงวอน พร้อมกับการขอบพระคุณ ฟิลิปปีบทที่ สี่ ข้อ หก นี่รวมถึงสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ทำให้เรากระวนกระวายใจด้วย ข้อพระคำนี้หนุนใจผม เพราะว่าผมมักจะเครียดกับเรื่องเล็กๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน เรื่องทำงานส่งไม่ทันกำหนด จนไปถึงเรื่องพักผ่อนน้อย หากผมไม่ทันระวัง เรื่องเหล่านี้จะทำให้ผมกระวนกระวายใจ อย่างไรก็ตาม ผมจะรู้สึกสงบใจลงได้ เมื่อเตือนตัวเองว่าพระเจ้าทรงใส่ใจผม ผมสามารถเชื่อและวางใจในพระองค์ได้ในทุกเรื่องของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นความกังวลเรื่องใหญ่หรือเล็ก ผมเคยต่อสู้กับความรู้สึกที่ว่าถูกพระเจ้าลืม มันเหมือนกับว่าทางของข้าพเจ้าถูกปิดไว้ในพระยาเวห์ และความยุติธรรมที่ควรเป็นของข้าพเจ้านั้น ก็ผ่านพระองค์ของข้าพเจ้าไป อิสยาห์บทที่ สี่สิบ ข้อที่ ยี่สิบเจ็ด แต่พระเจ้าทรงคอยยืนยันกับผมว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชนเป็นนิจ พระองค์จะไม่ทรงเหนื่อยล้ากับการใส่ใจทุกเรื่องที่ผมกังวล และไม่มีสิ่งใดในชีวิตของผมเลย ที่พระเจ้าไม่ทรงเข้าใจอย่างเต็มเปี่ยม ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าผมสามารถนำทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นในชีวิต มาวางไว้กับพระเจ้าได้ เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ทรงสนใจทุกๆรายละเอียด อันซับซ้อนในชีวิตผม และหลักฐานที่สำคัญที่สุด ก็คือการที่พระเจ้าทรงห่วงใยผม พระเยซูทรงเป็นพระผู้เลี้ยง และผู้ดูแลจิตวิญญาณของผม พระองค์จะทรงทิ้งแกะ เก้าสิบเก้า ตัวเพื่อตามหาผม พระองค์จะทรงขึ้นที่สูงและลงไปยังที่ลึก เดินทางไกลไปสุดขอบฟ้า และส่องสว่างในความมืด จนกว่าพระองค์จะทรงหาผมจนพบ หนึ่งเปโตร บทที่สอง ข้อที่ ยี่สิบห้า ลูกา บทที่ สิบห้า ข้อ สี่ สดุดี บทที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ข้อ เจ็ดถึงสิบสอง นี่เป็นสิ่งเสริมสร้างความไว้วางใจที่ผมมีในพระองค์ และช่วยให้ผมมีสันติสุขในชีวิต ได้แม้ในขณะกำลังเผชิญความกังวลใจเล็กๆน้อยๆในชีวิต ถ้ามันสำคัญสำหรับคุณ มันก็สำคัญสำหรับพระเจ้า เพราะว่าทั้งคุณและผมสำคัญสำหรับพระเจ้า